ก็จะจบแล้วครับช่างบ้านบ้านบานใจ
เอาเลย
ก็มานำเสนอผนังเบาเนาะ ครับทำคนเดียวได้เลยนะครับถ้าใครสนใจเนาะ3.50 เมตรคูณ4 เมตรเนี่ยกั้นห้องอยู่สบายครับเก็บเสียงได้ เก็บ ความเย็นได้บ้านไหนอยากจะติดแอร์เนาะ เนี่ยผนังเบา ทำง่ายๆได้คนเดียวนะครับเนี่ยผมก็ทำคนเดียวอย่างที่เห็นนะครับ นี่แผ่นสุดท้ายนะครับ น็อตถ้ายิงแนวเดียวกันมันจะสวยนะ
อืม
แต่ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะเพราะเราก็ต้องโป๊อยู่แล้วโป๊ยิบซ้ำ เดี๋ยวมาดูการขั้นตอนการโป๊ยิบซ้ำนะครับ แหมเหลือตัวเดียวน็อตหมดนะครับขออภัยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ผนังเบา โอเคเลยครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะฉาบนี่ให้ดูนะครับ ฉาบก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เตรียมภาชนะอะไรแบนๆก็ได้เนาะไม่ต้องเหมือนผมก็ได้เป็นแบนๆจับเอางี้ก็ได้แล้วก็ผสมยิบซ้ำครับ เนี่ย หากระป๋องครับมาใส่หากระป๋องมาใส่ใส่แล้วก็คนยิบซ้ำนะที่ผมซื้อมาก็คือยิบซ้ำเป็นกิโลครับ20 บาท20 บาทเนี่ยโป๊ได้หมดเลยถูกไหมน่าทำนะ เนี่ยครับภาชนะเราก็หามาใส่ เดี๋ยวผมจะโป๊ให้ดูนะครับ การโป๊เนี่ยร่องพวกนี้ เราก็จะใส่ผ้าเทป ที่เขาจะมีมาให้ไว้กันแตกกันร้าวเวลาใช้มา
ผ้าดิบผ้าดิบผ้าดิบอ่ะ
มันจะเป็น ผ้าดิบเนาะ
อืม
ครับจะเป็นม้วนๆอย่างนี้เลย มันไม่มีเหนียวนะ มันเป็นผ้าขาวนะครับผ้าดิบ แต่พวกผมเรียก กระดาษปิดทับแนวเป็นผ้าปิดทับแนวผ้าดิบ ไม่มีกาวไม่มีอะไรเลยธรรมดาเฉย ก็ใช้ยิบซ้ำนี่แหละเป็นตัว
นิดเดียว
ยึดครับ ครับเราก็จะโป๊แค่นะครับ เนี่ยง่ายๆ ปกติก็ขึ้นไปข้างบนนะทีนี้ไม้ผมมันสั้นผมก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะได้เหมือนกัน เนี่ยครับติดลงไปครับ ทับแนวลงไปแล้วเราก็รีด พยายามอย่าให้มันย่นนะครับผ้าเนี่ย แล้วก็รีดไป แล้วก็ใช้เหล็กโป๊เนี่ยตัด เห็นไหมครับ แล้วก็โป๊ซ้ำไปทีนึงแล้วก็ขูดซ้ายขวาเดี๋ยวดูนะครับ รีด แล้วก็ขูดซ้ายขวานะครับเนี่ยขูดซ้าย กดให้มันเอียงซ้ายแล้วก็กดให้มันเอียงขวา แล้วก็ลูบตัวกลางครับ ที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเนื่องจาก กระป๋องเนี่ยมันมีเม็ดทรายอยู่นิดๆหน่อยๆครับก็เป็นทรายขูดเดี๋ยวเวลาทับหน้าเราต้องล้างออกให้หมดก่อน ขูดซ้าย ขูดขวา แล้วก็รีดตรงกลางเบาๆครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วก็โป๊ดูตะปู นะครับผนังก็จะเริ่มสวยแล้วครับ นี่คือวิธีการกั้นผนังเบานะครับกั้นห้อง ราคาหลักร้อย หรือเปรียบเทียบได้ว่าหลักพันนะครับ เพราะมันจะต้องมีโครงสังกะสีแปรในเนาะ ตัวก็ไม่กี่ตังค์ ริมนี้ก็เก็บไปด้วยเลยนะครับเนี่ยโป๊ไปทีเดียวเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป โป๊ข้างบนนะครับ พอได้แนวแล้วเดี๋ยวเราก็โป๊ซ้ำอีก สัก3เที่ยวครับขูดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขัดออก เล็กน้อย ความสวยก็จะมาครับ
ไม่ต้องปล่อยมันแห้งบอกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะซ้ำยังไงมันไม่แห้งนะ
ต้องให้แห้งก่อนนะครับ
เออ
ให้แห้งก่อนให้มันแห้งสนิทแล้วค่อยขัด
ปล่อยแห้งมันซ้ำตอนเที่ยวแห้งก่อน
เนี่ยครับทุกซอกทุกมุมก็จะสนิทอย่างนี้นะครับเวลาเราโป๊ยิปซัม มุมพวกนี้ถ้าโป๊ได้ก็ดีนะครับหนึ่งจิ้งจกแมงสาบก็จะไม่เข้าไปนะครับแล้วก็จะทำให้ผนังห้องเราสวยงาม เนาะเริ่มสวยแล้วครับ ที่ไปดูตะปูนะครับเราก็โป๊ไปโป๊แล้วก็ต้องขูดให้เรียบเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยครับขูดให้เรียบทีเดียวเลยครับเพราะเราจะมาโป๊ซ้ำอีกทีเวลามันยุบ ครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็รอยเชื่อมเดิมนะครับเราก็มาเชื่อมอย่างนี้นะครับทำเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่ผ้าลงไป กันแตกกันร้าวเนาะสักหน่อยนึง ตามตะเข็บแนวนะครับเป็นผ้าด้ายดิบธรรมดาไม่ใช่มีกาวอะไรครับ ก็ทำเพื่อ ให้มันแข็งแรงขึ้นมาหน่อยครับมันก็จะยึดเกาะ กับยิปซัมเนาะ แล้วเราก็โป๊ซ้ำอีกทีนึงครับ เนี่ยครับแล้วเราก็ ปาดซ้าย ปาดขวานะครับ กดซ้ายกดขวาเนี่ยครับ แล้วเราก็ลูบตรงกลางทีเบาๆครับมันก็จะเนียนนะครับ เวลาขัดเราก็จะไม่ขัดเยอะเนาะ เนี่ยครับทำเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ผ้าปิดลงไป เดี๋ยวก็เอาในโป๊เล็กครับ เล็กกระป๋องเล็ก นี่ครับผ้าปิดรอย ตะเข็บ เหมือนเดิมครับก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็มือรีดลงมาครับหรือโป๊ก็ได้ครับ นี่ครับรีดลงมาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็กดด้านซ้ายลงน้ำหนักด้านซ้ายเยอะๆครับแล้วก็กดลงน้ำหนักด้านขวาเยอะแล้วก็ลูบตรงกลาง ปล่อยเลยนะครับถ้ามันเป็นรอยยังไงก็ปล่อยว่าเราจะมาโป๊ซ้ำอีกที เนี่ยครับเราก็กดซ้าย กดขวา แต่ด้านข้างนี่เห็นว่าเรียบนะครับแต่ตรงกลางเราก็รีดเบาๆครับ ครับก็เริ่มจะสวยแล้วครับ เป็นไงครับ ผนังเบาของเรา เพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจนะครับทำได้สามารถทำได้นะคนเดียวก็ทำได้ครับลดต้นทุนเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับกันเลยใกล้จะสวยแล้วนะครับ ก็ฉาบเนี่ยควรจะฉาบสัก3 ครั้งนะมันจะเรียบ แล้วก็ขัดเบาๆครับ ก็จะสวยสวยเหมือนผนังปูนนี่แหละสวยกว่าผนังปูนเนี่ยครับ เนื่องจากมันจะเรียบกว่า เนื่องจากกระป๋องนี้มันเล็กเนาะ ก็ได้มาหน่อยเดียวก็ไม่เป็นไรหมดเราก็ไปผสมใหม่ ครับ นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วเนาะถ้าเพื่อน FC ท่านใดที่สนใจนะครับทำได้นะครับ ครับ เซตระบาดนี่ ลืมบอกไปนะครับเนื่องจากยิปซัมตัวริมเนี่ยนะครับมันเป็นขอบลาดเราต้องโปถึง3เที่ยวเพราะมันจะได้เต็มแล้วมันจะเรียบเนียนเท่ากันหมดเนาะมันจะลาดจาก9มิลก็จะเหลือ9มิล8มิลครึ่งนะครับ นี่ก็ ยิปซัมหมดครับเดี๋ยวไปผสมต่อครับ